เพิ่งเสร็จงานค่ะทุกคนวันนี้ได้อาหาร ฟรีค่ะ อาหารเย็น เจ้านายใจดีค่ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ เป็นวันทำงานของ Wilaiguyอีกมื้อหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ยเมื่อยเมื่อยอีกแล้วมื้อใดก็เมื่อย โอ้ยแต่ก็ยังดีเนาะมีงานเฮ็ดนี่แหละสู้ๆกันไปค่ะบ่มีงานเดี๋ยวก็สิจ่มมีงานก็ฟ้าวกอบโกยนั่นแหละค่ะ โอ้ยเมื่อย <laughs> เปิดกล่องมากก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยเฮ้อเมื่อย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 กลับมาจากทำงานมื้อนี้ Wilaiguyเลิกไวค่ะทุกคนมื้อนี้ Wilaiguyเลิกประมาณบ่ายสาม มีเอ่อน้อง พนักงานคนใหม่ที่ว่าเพิ่นเพิ่งเข้ามาได้บ่ดนค่ะเพิ่นก็มาซอยมื้อนี้ ฟ้าวฟ้าพา Wilaiguyแล่นจนว่า Wilaiguyเฮ็ดงานทุกมื้อเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะ อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดอยู่บ่จักมื้อเพิ่นก็มีแรงแล้วแต่ Wilaiguyติ โอ้ยเฮ็ดทุกมื้อก็บ่มีแรงแต่ก็แล่นนำเพิ่น แล่นนำก้นเพิ่น เฮ้ย นั่นแหละค่ะก็สู้ๆกันไปนี่แหละค่ะถ้าไผบ่รู้เนาะว่าการ อ่าใช้ชีวิตในต่างแดน มันบ่ได้บ่ได้แบบว่าอย่างที่หลายๆคนคิดบางคนก็จะคิดว่าโอ้ยได้ผัวฝรั่งเนาะต้องรวยนู่นนี่นั่นเบิ่งแน่ค่ะทุกคนโปรดเข้าใจเนาะค่ะบางเทื่อก็ อ่าอย่ามาแบบว่าเฮ็ดให้ คนทางเมืองไทยนะเว้าถึงว่าคนทางเมืองไทยอย่ามากดดันอย่ามาเฮ็ดให้เมียฝรั่ง อย่างเช่น Wilaiguy เนี่ยที่ว่าได้สามีบ่รวยนี่อึดอัดหรือว่าบ่สบายใจเนาะค่ะการที่เฮาอยู่ต่างประเทศนี่เฮาก็ต้องทนกับอากาศทนทนนั่นทนนี่เว้าถึงว่าบางคนจะบอกว่าทนเฮ็ดหยังคือบ่กลับเมืองไทย อ่ะเปรียบเทียบระหว่างเมืองไทยกับอยู่นี่ ทุกคนก็ต้องคิดว่าอยู่นี่ดีกว่าแม่นบ่คะดีกว่าในที่นี้ก็คือว่าการงานการทำงานนี่เฮามีรายจ่ายหลายแต่อย่างน้อยเฮาก็ยังพยายามเก็บพยายามหยังมันก็ยังพอสิมีเก็บได้ค่ะถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดงานหนักอีหลีหนักน่ะเต็มที่น่ะคือ Wilaiguyตอนนี้ Wilaiguyก็เฮ็ดงานหลายจังซี่คันสมมุติว่ามีรายจ่ายมาอะเดี๋ยว เว้าถึงว่าแต่ละช่วงนี่มันบ่ได้บ่สิ้นปีนี่มันมันก็บ่มีหยุดบ่มีหมดดอกค่ะรายจ่ายนี่มันมันมีวนเวียนไปตลอดค่ะทุกคน โดยเฉพาะตอนช่วงเนาะเทศกาลอยู่นี่เขาก็จะสำคัญมากในช่วงเทศกาลก็จะเป็นแบบซื้อของขวัญให้ลูกนู่นนี่นั่นในช่วงเทศกาล แต่ครอบครัว Wilaiguy เป็นครอบครัวที่บ่ได้รวยหยังอีหยังเฮาก็จะมีเทศกาลสำคัญก็คือเฉพาะช่วงคริสต์มาส อย่างเดียวนะคะในช่วงคริสต์มาสอย่างเดียวสำหรับที่ที่สิซื้อหยังให้เด็กน้อยและส่วนหลายก็สามีก็จะบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังให้ลูกแบบว่าพร่ำเพรื่อนะคะจะซื้อเฉพาะแบบว่าสิ้นปีในช่วงสิ้นปีก็จะซื้อให้จังซี่แล้วก็โดยเฉพาะเด็กน้อยก็บ่ค่อยได้ออกไปไสเสื้อผ้าก็จะบ่ได้เก่าบ่ได้พังไวจังซี่นะคะ แล้วเฮาก็เลยแบบว่า อ่าประหยัดไปในจุดหนึ่งแต่ว่าช่วงหน้าหนาวอีกเฮาก็ต้อง อ่าเก็บเงินซื้อน้ำมันเพื่อจะเติมฮิตปีนี้นี่บอกถึงว่าปีนี้ยังบ่ทันได้สิ้นปีนี่ยังบ่ทันได้พ้นหน้าหนาวนี่ครอบครัว Wilaiguy กับป้าไปแล้วสามรอบค่ะเติมน้ำมัน เพราะว่า บ้านมันใหญ่แน่เนาะขนาดบ้านจะใหญ่แน่แล้วทีนี้ฮิตมันก็ต้องใส่ความร้อนหลายจังซี่นะคะเปิดได้สองชั่วโมงก็หนาวแล้วสองชั่วโมงก็หนาวแล้วก็เลยเป็นอิหยังที่เปลืองแน่เปลืองทุกอย่างแหละค่ะนี่สามีเพิ่นก็ซื้อมาให้เมื่อวาน สามีเพิ่น อ่า ซื้อมาแทนที่ Wilaiguy ได้มาที่จริงแล้วอันนี้นี่ Wilaiguy จะบ่ค่อยมักปานใดแต่กี้ Wilaiguy เป็นคนที่บ่ค่อยกินช็อกโกแลตปานใดนะคะ Wilaiguy จะกินช็อกโกแลตเฉพาะที่ว่าเป็นที่กลมๆที่ว่ามีถั่วน่ะ ที่ Wilaiguy เคยลงให้เบิ่งอันนั้นแหละคืออย่างหนึ่งที่ Wilaiguy กินแต่ปกติแล้ว Wilaiguy จะบ่ค่อยชอบช็อกโกแลตเพราะว่าอย่างอื่นมันจะหวานมาก Wilaiguy จะบ่ค่อยมักจังซี่นะคะ นี่สามีเพิ่นกินแล้วทีนี้ก็ Wilaiguy ก็เลยแกล้งว่าไผกินอันสุดท้ายของข่อย Wilaiguy ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยซื้อมาให้ แล้วก็เพิ่นก็ซื้อช็อกโกแลตนี่มาให้นำเพิ่นว่า เพิ่นกินอันนี้นี่ที่จริงแล้ว Wilaiguy ได้ ได้มาจาก อ่าที่ทำงาน บ่แม่นอันนี้นะคะอีกอันนึง Wilaiguy ได้มาจากที่ทำงานอ่าลูกค้าลูกค้าให้ช็อกโกแลตมาทีนี้ก็ Wilaiguy ก็กินกลับมาจากที่ทำงานช็อกโกแลตข่อยหายอีกเออสามีก็เลยบอกว่าซื้อมาแทนค่ะ นั่นแหละค่ะ โอ้ยบอกถึงว่านี่แหละสามีเพิ่นอยากให้ลูกกินอิ่มกินเต็มเพิ่นก็จะซื้อมาเต็มที่ ซื้อมาเต็มที่แล้วปัจจุบันก็เวลาบ่มีเงินขึ้นมาเนาะก็สิง้อยอีกแหละค่ะทุกคนบ่แม่นว่าที่ซื้อให้นู่นนี่นั่นนี่มีเงินได้สามี Wilaiguy เป็นคนที่บ่ขี้ถี่ในเรื่องการกิน ถ้าลูกถ้าเมียอยากกินก็จะซื้อมาให้เต็มที่ นี่ก็ในตู้นะก็จะซื้อแต่ละแต่ว่าเราเฮาก็จะชอบกันอาทิตย์หนึ่งซื้อกับข้าวเทื่อนึงจังซี่นะคะจะบ่ได้ไปซื้อตลอดตอนนี้ Wilaiguy จะเฮ็ดขนมจีนค่ะทุกคน นี่ Wilaiguy กำลังต้มเครื่องแล้วก็ต้มเส้นขนมจีน นี่ บ่ได้กินสักพักแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดค่ะ ก็เลยมาต้มกินมื้อนี้ได้เบิกเลิกไวแน่ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องใส่กะทิพร้อมค่ะทุกคน นี่ อื้อหือแซ่บๆ นี่ค่ะทุกคน ใส่กะทิน้ำจะแซ่บแซ่บนี่ก็ได้กระเทียมปลาหลังบ้านนะคะ กระเทียมปลาหลังบ้าน แล้วก็ผักมีแค่นี้ค่ะ มาค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนมากินขนมจีนกันค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องปลากระป๋องใส่กะทินะคะ แล้วก็ได้กระเทียมป่าหลังบ้านนะมากินดูสิกระเทียมป่าหลังบ้านที่ปลูกเอง จะเป็นยังไง มาค่ะ อือร่อยกำลังดอกค่ะ กินกระเทียมอีหลีมื้อเช้า <coughs> มื้อเช้ากินขนมไปหน่อยค่ะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้ทำงานบ่ค่อยยุ่งปานใดค่ะ สิบห้าห้อง ผักสลัดอันนี้แซ่บๆ